อะไร
ลูก
ฮะ
ลูกเก่า
ขยับเข้ามาหน้าเวทีนี่เด้อพี่น้อง
นี่แต่งไงลงไปอย่าง
มันตรมันตรเก็บระบมระทมหรือไทยมันออกนอช่วยไปทั้งใจมาผู้สาวเฮาสิเขาเดือนหอ ทั้งไปในงานมันยังสถานสถานการณ์เกินอาจจะทบอกสะเทือนมือนี้เป็นทอแท้ๆละเนาะ บอกของสีกันของของสีโยกกันบอกอ่อยกแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดต่อบ่อยากเป็นภาพไปบาดใจ
เออเออ
ไปสุขในสันมันเอาบุญเอลใส่เด้อถ้าไม่ได้ขึ้นเต้นสั่นใจอื่นไอในเด้อยังเธอมีแหง
คือทอดอายแต่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา
เออ
ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแต่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาเบาแต่เด้อยามเธอมีแห่เจ้าเบาแค่หน้าหน้าตากะล้อบ้านหลังพ่อว่าใจท้องมันแค่บางบาดนี้ขึ้นเขาสวยน้ำกันเลยแก เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เล่าใจคือกับเจ้าเบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงมีตับเจ้าจนซอดแจ้งกินแล้วจังแม่งแสดงใจ
เนี่ย
ฉันที่มีให้แสดงอีอย่าลืมไอ้ได้ได้ติดสวรรค์จำใจไอ้ในเด้อยามเธอมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัดคลิปเต้น พรุ่งนี้อัดอัดคลิปเต้นเพลงนี้เออ เราจะได้แบบ
ไอ้เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คิดฮอดแฟนเก่า
เอ๊ะเอ๊ะ
ที่เคยกอดเศร้ากอดแล
เออ เอินอายเด้เธอ
เอินอายเด้ อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเบาๆในเด้อยามเธอมี ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่สาครน้องโอเว่นและมาลัยออนไลน์จากทางที่ประเทศฮ่องกงนะคะ เจ้าของอาจารย์นักดนตรีเจ้าเขา อ้าวขอเสียงผู้ที่อยากมีแห้งนะเร็ว
ยามเธอกอดกันกับเขา
เอ๊ะเอ๊ะ
ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแต่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาเบาแต่เด้อยามเธอมี
จะบอกขึ้นหนาหน้าตาก็รอบ้านหลังเขาว่าใจทั้งมันแค่บ้านฝ่ายแกขึ้นเขากอดแล้วก็เลยแคว ไอ้บ่หนาหน้าตาบ่บ้านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราแต่ขึ้นกับเธอเป้าผู้เขามาแต่ง
เออ
แรกนี่ล่ะเพิ่นสิเปิดฉากทำการแสดงเห็นเจ้าเจ้าจนสอดใจคิดแต่มันเป็นแสลงใจ อยากดีมีแห้งก็อยากดีอย่าลืมไปไหนไปขึ้นสวรรค์สั้นใจเอินอายในเด้อยามเธอมีแห้งพี่ออดอายในเด้อ
ไอแน่เด้อ
ยามเธอกอดเต้นกับเขา
ไอคือดอดแฟนเก่า
ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
สวัสดีนะ
เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
ขวัญใจแฟนครับ
พี่ดอกเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นว่าทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาที่พ่อได้ซ่อนมาเป็นตาอ่อนซ้อนเขาบ่มีผู้เหล่าสินอนนี่อยู่จังใดฉากนี้จบฉากไม่เอาฉากไม่ออกมาจ๋ามาเด้อสาวจ๋าราตอนนิทานในตอนนี้ สาวจ๋าล่าในค่ำคืนมื้อนี้ มอบหน้าที่ให้กับนางเอกเบลลันลิตารับบทบาททำการแสดงนิทานในท้องเรื่อง ลูกผู้ใหญ่สมาลูกผู้หลาสมานหมอลำขวัญใจแฟนนำเสนอพี่น้อง
สาวผัวเผลอมาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจายบ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขนี้หากต้องการ บ่ต้องย่านผัวสิดา อย่าสิมัวเกรงใจยา สาวเบลมา ให้เฝ้า ตัวกันจ้า เดี๋ยวรีบกล่าวสวัสดีพี่น้องค่ะ สาวเอออะขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจอะแต่งานหลายปีบ่มีอะไรปอนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ละขอมีเฮหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นอาหารให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์มาลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นอาหารมีแต่คนละสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน หนุ่มโสดสาวโสดเสียงมา ฮิฮิ ส ผู้เพอขอเสียงหน่อยเล็ว เออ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  เออ สาวผู้เพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างใดอย่าเต้นนานให้มันละสุดใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอยากให้ยาดานินทาลูกให้ขอพี่สุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆจะตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป๊กสั่งค่อยออกอาการสุขผมหือนำกันมาเดินมา
เอาอะไร เอาอะไร
โม ขอเสียงทีมงานโคกเตางอยหน่อยแล้ว ขอบคุณอาหารอร่อยอร่อยจากพี่เต้ยแล้วก็พี่เสกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เอวมาเอวมา
ขอบคุณตุ๊กสวยๆจากทีมงานบ้านโพน้อยนะคะ ดูเขาเด้อแม่มีไรดูเขาเด้อแม่เด้อ
สาวผู้เพอขอเสียงหน่อยเล็ก เออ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  สาวผู้เพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันละสุดใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยา
สวัสดีนะครับ
อย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอพี่สุขใจ สักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆเด้าตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป๊กสั่งค่อยออกอาการสุขของผือนำกัน มาเดิมมาโม ชมรมเพื่อผือนำกัน มาเดิมมา โม
สารต่อสองดาวไล่ก็แล้วกันค่ะ น้องโมนนิชาพรน้องเย็นยลดี
ลุกขึ้นฟ้อนแม่แม่
มวนก็แล้วกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ
แม่สมพร แม่เลิศลูกแม่แม่
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันคอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องพรหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา
ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงแค่กันเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจลอยหน้าโศกเศร้าโศกา
สวัสดีนะครับ
คนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปรักเขาพาไป เดี๋ยวมาหาของโตได้แบ แต่แค่แฟนทำไมไม่มา
คอสตูมสวยมาก
มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ วันก็แต่งกันยังบ่มา คนหลอกคนลวง ตั้งแต่ผู้ชายทุกได้เจ้า
สวัสดีครับ พาชมหลังเวที สวัสดีทุกคนนะ ไม่มีแล้ว ทำงาน แต่ TikTok ใครรู้จักพระเอกแมนบ้าง ใครรู้จักพระเอกแมนบ้างทุกคน สวัสดีหนึ่งร้อยท่านครับ ตีหนึ่งครึ่ง
สวัสดีครับ
เขาว่าอะไรเหรอ
พี่แมนหล่อมาก
ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์
ไม่ได้มีเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีฟิลเตอร์เลยเนี่ย
<laughs>
สดครับ
อ๋อสวัสดีทาง เอฟ ซี ทาง TikTok นะครับ กี่โมงแล้วครับ จะตีสองแล้ว โอ้
ร้อนมาก ร้อนมาก โอ้ยยังมาหกเลยมอง แลนขึ้นเวที
ไงนะ
แลนขึ้นเวทีเลย แลนแต่งหน้า
คนทะเลวาสีอา เบลไลตาเป็น
นั่งนั่งนั่งหามองนั่งหามองนั่ง
เดี๋ยวพี่น้องให้จำจือ ว่าตกเสือลำบอกของอภัยน้องแน่เด้อ
สวัสดี
ว่าเป็นแน่นอนเตียพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าเป็นเต็มที่แล้วบอก
ตาได้ยายเขาไปผู้ยังน้อย
เดี๋ยวนะสลับแป๊บหนึ่ง
มาหาหน่อยหักน้องเป็นทำน้องหมอลำใหม
วงอะไรเหรอน้องเก่ง
่ มีมาเล็กน้อยทางน้องก็ว่ายัง
หมอลำขวัญใจแฟนครับ หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์
เจแฟนครับ
ขอให้ดังปังปัง
ฝากด้วยนะครับ
คือเพิ่นเด้อยาย
ลูกศิษย์ระเบียบวาทศิลป์
สายแต่เดียวแน่มองลำพนังเด้อจ้า ขอเป็นลูกสาวลาของคุณเอาคุณอาลุงป้า
ของคุณอาคุณอาคุณป้าสักคน
สักคนแน่
โอ้ย ร้อน
เป็นแสดงว่าท่านแก่ ยังเป็นเด็กเล็กน้อย
อะไร
อภัยลาแม่แม่เด้อ
เออตีมหางเครื่องพะนะ
พ่อแม่
นี่นะครับ
พี่น้องก็เลยดู นี่ดาราดิบอก โต เธอ เตออวดฉลาด หามาให้ผู้ชายหลอกหลอก เลยบ่บินหลังมองว่าอีดาราคนนี้เลยแม่
โอ้ยลืมประกาศ
เนี่ยสิว่าให้ไปยกเป็นแต่ อกหัก ผู้ใดมามักผู้ใดมาหลอกและจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเดียวแม่เอี้ย
เขายังไม่ได้ประกาศยอดอีกเนาะ
ได้เท่าไหร่
มึงบ่หาย คอยผู้หาย
สวัสดีครับ
อีพวกผีบ้านที่ว่ามันทากมากลูกหางวัดสุด สวัสดี
อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะคะ
จะไปเสียอกเสียใจเลยดาราเอ้ย
ช่วงลำนะครับช่วงลำ
นี้คาวาที่บ้านโศกใกล้ๆเขาเนี่ยนะ
ช่วงลำนะ
ต้นโพศักดิ์สิทธิ์
ช่วงลำ
มันเกี่ยวอย่างไอ้อีดาราอยากได้ผัวแบบ
เลยแพ้ขอผัว
ขอผัว
เอ้ยเป็นผัวฝรั่งผัวอินโดผัวไทยผัวลาวไทย เบิ่งเอื้อยเป็นตัวอย่างคนเนี่ย
กูบ่อยากเบิ่งดอกกูยาน
พร้อมไป ยัง พร้อมแล้ว มาโกบักตั้งมาเบิ่งหมอลำของมันแกนั่งลงนะ
นั่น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  นั่น
สาธุเด้อเจ้าค่ะต้นโพศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย
สาวเลยนะ
น้อง
สาวเลยสาวเลย
โอ้ยให้หลายกว่ายี่สิบเน่เห็นว่าก็ได้ หัวหน้าให้หลายกว่ายี่สิบเน่เบิกดูใส่ทองให้ยี่สิบบาทพะนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
กราบว่า
ถ้ากันมามาลองที่อย่างนี้หนีเนาะ
มักขอผัวค่ะ เพื่อขอผัว
สองสามหมดที่ไหนด้วย
ขอแม่ยี่นี่
เป็นเราพูดกันเนาะ ว่า มันเป็นกับกูที่ดี
สวัสดีครับทุกคน
ผู้หลายอย่างถ้ากันซื้ออย่างนี้เนาะครับ อันนี้